สวัสดีครับ วันนี้เจมส์เที่ยวไปนะครับ นำเสนอเมนู น้ำพริกแคบหมูครับ หรือกำเมืองว่าน้ำพริกส้มนะครับ วัตถุดิบนะครับ แคบหมูนะครับ มะนาวครับ กะปิครับ พริกครับ พริกสดนะครับ พริกขี้หนู กระเทียมครับ ประมาณสองหัวนะครับ ง่ายๆ ครับ วิธีทำนะครับ แล้วผงนัวหรือผงชูรสนะครับ วิธีทำนะครับ ง่ายๆ เลยนะครับ ก็ที่เตรียมไว้นะครับ มีกระเทียมนะครับสองหัว แล้วก็พริกสัก 20 เม็ดครับ ใส่ลงไปนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่มากเลยนะครับ จากนั้นทำตำให้แหลกเลยนะครับ ให้กระเทียมแตกเป็นเนียนเลยนะครับ ระวังเข้าตานะครับ จากนั้นเมื่อได้ที่แล้วก็ใส่กะปินะครับ กะปินี้เรามาจากระนองนะครับ ใส่นิดหน่อยครับ เอากลิ่นเฉยๆ นะครับ คนไทยก็เรียกว่าน้ำพริกกะปินะครับ จากนั้นตำกะปินะครับ กะปิใส่ไม่ต้องมากนะครับ กลิ่นกะปิจะแรงนะครับ ใส่ให้มันพออร่อย มีกลิ่นหอมนะครับ เมื่อเข้าตำกะปิเข้ากันแล้วนะครับ ให้ใส่แคบหมูของเราลงไปนะครับ ต้องหักหน่อยนะครับ เดี๋ยวกระเด็นครับ กะปิ อะไรนะ แคบหมูนี้ได้มาจากลำปางนะครับ แคบหมูลำปางถุง 10 บาทครับ เราเลือกอีกชิ้นหนึ่ง เป็นสองชิ้นก็ได้ ใส่เข้าไป ที่เหลือเก็บ จากนั้นค่อยๆบดนะครับ ตำนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ น้ำพริกแคบหมูหรือน้ำพริกส้ม หรือน้ำพริกกะปิแคบหมู คนเมืองบ้านผมก็เรียกว่าน้ำพริกส้มนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตำเยอะไม่อร่อยครับ ตำพอสักถ้วยน้ำพริกเล็กๆนะครับ จากนั้นเมื่อละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ใส่ผงนัวนะครับ ใส่เยอะหน่อยนะครับ นะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วมะนาวนะครับ 2 ลูกครับ บีบใส่ลงไปนะครับ ให้อร่อยบีบสูงๆนะครับ แต่มะนาวนี้น้ำน้อย กินเองครับ จากนั้นบดนะครับ ตอนนี้น้ำของเรานะครับ น้ำมะนาวของเราก็ละลายโดนดูด โดน แคบหมูดูดเข้าไปแล้วนะครับ หายไปหมดแล้วครับ เราต้องเติมน้ำเปล่านะครับ หรือน้ำต้มสุกนะครับ จากนั้นมันแห้งนะครับ ให้เติมน้ำต้มสุกหรือน้ำเปล่านะครับ ลงไปนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วทำการบด ถ้าเกิดมันแห้งอีกนะครับ ก็ใส่ไปอีกนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ บดให้มันเข้ากันนะครับ สงสัยจะใส่หมดนี่แหละครับ บดนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ เมื่อได้ที่เสร็จชิมดูนะครับ รสชาติเป็นอย่างไร ถ้าขาดเค็มก็เติมน้ำปลานะครับ บางคนก็จะตัดหวานนะครับ แล้วแต่ชอบครับ เผ็ดมากครับ เผ็ดเปรี้ยวครับ ถ้าเผ็ดเกินไปนะครับ ก็ตัดน้ำตาลอีกนิดนึงนะครับ ลดความเผ็ดครับ จากนั้นก็คนนะครับ เดี๋ยวมาชิมดูนะครับว่ามันนัวหรือยัง มันแซ่บหรือยังนะครับ เมื่อเราใส่น้ำตาลลงไปนะครับ นิดเดียวนะครับ ตัดให้มันมีรสไม่โดดนะครับ ซอฟลงแล้วครับ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ จากนั้นตักใส่ถ้วยนะครับ พร้อมกินนะครับ รสชาติก็จะเสด็จอร่อยนะครับ แซ่บครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชิมน้ำพริกแคบหมูนะครับ หรือคำเมืองว่าน้ำพริกส้มนะครับ FC มากินด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ กินกับแคบหมูก็ได้นะครับ นะครับ แซ่บ อร่อย เปรี้ยว เผ็ดครับ ลองมาชิม มากินกับปลาเทโพเล็กทอดขมิ้นใส่กระเทียมนะครับ เห็นไหมครับ มาชิมนะครับ เข้ากัน เข้ากันครับ หวาน เผ็ด อร่อย เปรี้ยวครับ เค็มครับ FC มากินด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ